สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ค่าตัวไม่ธรรมดา เปิดเรทค่าตัวกาโตะ อดีตหลวงพี่ชื่อดังหลังสึกพระขึ้นมาเป็นเท่าตัว จากกรณีกระแสข่าวดัง โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปเสียงระหว่างหญิงสาวกับพระภิกษุที่ถูกอ้างว่าเป็นพระนักเทศน์หนุ่มที่มีชื่อเสียงในภาคใต้ หลายคนพุ่งเป้าไปที่หลวงพี่กาโตะ เจ้าตัวออกมาปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็ลาสิกขา และยอมรับความจริง ต่อมาหลวงพี่กาโตะสึกเป็นที่เรียบร้อย ได้ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นฆราวาสแล้วรับน้ำมนต์จากพระอุปัชฌาย์ก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนา ล่าสุดโลกออนไลน์ แชร์ ภาพข่าว ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสาม เผยให้เห็นเรทค่าตัวของกาโตะก่อนสึกและหลังสึก บอกเลยว่าเยอะมาก ก่อนสึกค่าตัวอยู่ที่ สามหมื่น บาท รวมค่าเดินทาง หลังสึกอยู่ที่ สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาท ต่อครึ่งชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ